เรียนคณะกรรมการและสวัสดีเพื่อนครูที่รักทุกท่าน ดิฉันนางยุวรีศรีโอษฐ์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมา วันนี้มานำเสนอผลการวิจัย ในเรื่องศึกษาผลการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ที่มีผลต่อการคิดเชิงวิจารณญาณวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยของนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่หนึ่งห้องสองสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัตถุประสงค์ของการวิจัยเพื่อศึกษาผลการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ที่มีผลต่อการคิดเชิงวิจารณญาณวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย กรอบแนวความคิดในการวิจัย ก็จะมีตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ตัวแปรต้นก็ได้แก่การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ที่มีผลต่อการคิดเชิงวิจารณญาณส่วนตัวแปรตามก็ได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประชากรกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็ได้แก่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่หนึ่งห้องสองสาขาคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมาจำนวนเก้าคน โดยผู้วิจัยได้แบ่งกลุ่ม ตัวอย่างในการสุ่มครั้งนี้นะคะซึ่งแบ่งกลุ่มแรกห้าคน และกลุ่มที่สอง สี่คนกลุ่มแรกจะใช้การสอนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์กลุ่มที่สองได้รับการจัดการเรียนสอนแบบปกติ ผลการวิเคราะห์ จากการศึกษาการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ที่มีผลต่อการคิดเชิงวิจารณญาณในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยของนักศึกษาผู้ที่กลุ่มที่วิจัยนะคะ จากตารางที่หนึ่งก็พบว่าคะแนนหลังการเรียนรู้ด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์สูงกว่าก่อนการเรียนรู้แบบจิ๊กซอว์ที่มีนัยยะสำคัญอยู่ที่ จุดศูนย์หนึ่ง สองคะแนนเฉลี่ยของการคิดเชิงวิจารณญาณวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยก่อนเรียนและหลังเรียนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตร วิชาชีพปีที่หนึ่ง กลุ่มที่เรียนด้วยการสอนแบบปกติและหลังการทดลอง ก็จะพบว่าคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์หลังการเรียน หลังการเรียนรู้แบบปกติมากกว่า เฉลี่ย คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนการเรียนรู้ กับการสอนปกติ หลังการทดลองนี้ก็ทำให้พบว่าคะแนนทดลองจะมีนัยยะสำคัญอยู่ที่ ระดับจุดศูนย์ห้า จากตาราง ที่สามพบว่าคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ได้รับการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์จะมากกว่าคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยการสอนแบบปกติของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตร วิชาชีพปีที่หนึ่งห้องสอง และผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนักศึกษากลุ่มทดลองที่ได้รับการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์นี้มีการคิดเชิงวิจารณญาณ ในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนี้สูงกว่านักศึกษากลุ่มที่ควบคุมที่เรียนด้วยการสอนแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับจุดศูนย์ห้า สรุปผลการวิจัยครั้งนี้นะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังการเรียนรู้ การเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์นี้สูงกว่า ก่อนการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับจุดศูนย์หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากลุ่มควบคุมที่ได้รับการสอนแบบปกติมีคะแนนคิด เชิงวิจารณญาณในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยหลังทดลองสูงกว่าก่อนทดลองอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับจุดศูนย์ห้า ผลสัมฤทธิ์การเรียนของนักศึกษากลุ่มทดลองที่ได้รับการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ มีการคิดเชิงวิจารณญาณวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยสูงกว่านักศึกษากลุ่มควบคุมที่เรียนด้วยการสอนแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สำหรับข้อเสนอแนะนะคะจากการ ค้นพบในการวิจัยครั้งนี้นะผู้วิจัยก็มีข้อเสนอแนะดังนี้นะคะข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์ครูควรอธิบายรูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตนก่อนเพื่อให้การจัดการเรียนรู้ดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ ส่วนข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไปนะคะงานวิจัยในอนาคตอาจทำการทดลองนำวิธีการเรียนแบบร่วมมือด้วยเทคนิคจิ๊กซอว์โดยใช้วิธีการเรียนแบบอื่นๆร่วมด้วยเพื่อช่วยพัฒนาการคิดเชิงวิจารณญาณของผู้เรียน ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ผลกระทบด้านบวกผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถนำผลวิจัยที่ได้ไปวางแผนการพัฒนาวิธีการจัดการเรียนการสอน ส่วนผลกระทบด้านลบก็เป็นการเพิ่มภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้เรียนในการพัฒนาทักษะในการจัดการเรียนการสอน ค่ะดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ